เขา โลกของคนวัย 50 ขึ้นไปกับโลกของคนอายุ 30 ต่างกันไหม
ใช่
เราโตมาสมมติว่าคนอายุ 40 กว่าขึ้นมาโตมากับทีวีแบบไหนฮะ
ที่ ขาวดำ
จอตู้เป็นตู้ปลาแล้ว เมื่อก่อนยังมีตู้อยู่นะตู้สีมีตู้ขาวดำแต่ผมอาจจะไม่ค่อยทันเขามีตู้สีเราเกิดมาจากตู้สีแล้วก็ค่อยลดลงมาเรื่อยๆเด็กทุกวันนี้โตมาเนี่ยอย่างเด็กๆหลานๆเนี่ยโตมาเจอทีวีแบบไหนฮะ
ยูทูบ
เขาเจอใหญ่อะแต่จริงๆเขาดูไหม ก็ไม่ดูอะเขาดูอะไร
มือถือ
แท็บเล็ตกับมือถือโลกเขาอยู่แต่นี้เพราะงั้นเขาทำพวกนี้ไวแต่ให้พี่อายุ 40-50 จะทำเทคโนโลยีแบบเขาเนี่ยสู้เขาได้ไหม สู้ไม่ได้ แต่งานเนี่ยเราสู้ได้ในประสบการณ์แต่ถ้าเราทำแบบเดิมมันก็ไม่เกิด innovation จะทำยังไงล่ะเพื่อที่จะเอาโน้ตฮาวของเราแต่มาคุยกับความสามารถของน้องแล้วช่วยกันปรับแล้วทำให้งานเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมันจะต้องอาศัยคนหลาย Gen ในการทำสิ่งใหม่ขึ้น แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตรงนี้ไม่ดีนะแต่มันก็มีโอกาสที่จะเอาหรือแบบเฟดออกไปคือเทคโนโลยีไปไหนตามไม่ทันก็เป็นไปได้ในบางกระบวนการเพราะงั้นอันนี้คือการสื่อสารเรื่อง Gen มีความสำคัญนะครับหลายองค์กรตอนนี้เจอปัญหาเรื่อง Gen การที่คนทำงานอายุต่างกัน 20 ปี มุมมองความเชื่อ mindset เป็นไงครับ ต่างไหม ถ้า 10 ปีเนี่ยยังต่างกันหน่อยแต่พอ 20 ปีคิดว่าต่างเยอะไหม เหมือนกับเราถ้าเราสัก 40 กว่าไปคุยกับเด็กยุคใหม่ 20 เด็กปริญญาตรีทุกวันนี้ คิดว่าคุยรู้เรื่องไหม พอคุยเข้า อะไรมากกว่ากันครับระหว่างถามกับบอก
บอก
บอกให้ทำใช่ไหม บอกให้ทำเน้นไปแก้ปัญหาหรือว่าเน้นไปหา solution
หา solution
หาทางออกหรือว่าเน้นแก้ปัญหา
หา solution
แก้ แก้ให้มัน
แก้ตรงนี้เลยก็คือแก้ปัญหา แต่เวลาเราถามลูกน้องเราถามปัญหาหรือคุยกันเรื่องตัวนี้ ใช้ฝั่งไหนมากกว่า
ถามปัญหา
ตอบปัญหาเนาะคือในเรื่องของเครื่องมือของการที่หัวหน้าไปใช้ในการพัฒนาลูกน้องเนี่ยมันจะมีอยู่ concept หนึ่งซึ่งเราเรียกว่า TAP Model TAP Model ก็คือ T มันจะย่อมาจาก TAPS Tell Ask Problem แล้วก็ Solution และเขาก็แบ่งเป็น4 quadrant นะครับ4ส่วนด้วยกัน อันนี้ถ้าเราพูดถึงว่าบอกเนี่ยมันจะเรียกว่า mentoring หรือ training ทุกวันนี้